เมื่อวานนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะคะในฐานะที่ท่านก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมด้วยท่านลงพื้นที่ไปตรวจราชการที่อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายค่ะเพื่อเป็นประธานเปิดงานด้วยเกี่ยวกับงานเกี่ยวข้าวรักโลกค่ะที่บ้านเชียงคานหมู่ที่ 14 ตำบลสถานอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายพร้อมกับติดตามผลการดำเนินงานโครงการข้าวรักโลก BCG Model นำร่องระยะที่ 1 ค่ะซึ่งบรรยากาศที่แปลงนาที่บ้านเชียงคานนะคะเมื่อวานนี้เนี่ยปรากฏว่าเจ้าหน้าที่จากกรมการข้าวแล้วก็สมาคมพัฒนาเศรษฐกิจเกษตรรักโลกค่ะแล้วก็ยังมีสำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติเกษตรกรและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยให้การต้อนรับท่านนายกรัฐมนตรีที่เดินทางมาเป็นประธานในการเปิดงานร่วมเกี่ยวข้าวกับชาวนาด้วยซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีเองนะคะก็บอกว่า ระหว่างที่เป็นประธานจัดงานนี่แหละนะคะท่านก็บอกว่าได้ติดตามความก้าวหน้าของโครงการรักโลกนะคะก็คือ BCG Model นำร่องระยะที่ 1 พร้อมกับร่วมพบปะพูดคุยกับกลุ่มเกษตรกรแล้วก็มีการเสวนาด้วยนะคะในหัวข้อการปฏิวัติการทำนาสู่ความยั่งยืนเพราะฉะนั้นท่านก็บอกว่าขอให้ดูความต้องการของโรงสีในพื้นที่เป็นหลักด้วยนะคะก่อนที่จะนำไปสู่การส่งออกไม่ว่าจะเป็นในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะคะต้องทำเป็นกระบวนการขั้นตอน คือจะต้องเริ่มตั้งแต่การผลิตนะคะก็ต้องมีความเข้มแข็งด้วยควบคู่กับการผลิตอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเดี๋ยวนี้เขาจะมีเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะคะมาควบ่คู่กันด้วยนะคะ
ใช ค่ะ
แล้วก็เป็นไปตามโมเดลเศรษฐกิจ BCG ซึ่งในการพูดคุยในเวทีการประชุมเอเปกที่ผ่านมาเนี่ยท่านก็บอกว่าสินค้าที่อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมจะไม่ถูกกีดกันทางการค้าซึ่งส่วนการแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำแล้วก็การบริหารจัดการให้มีความเพียงพอต่อการทำการเกษตรก็ถือว่าเป็นแนวทางจูงน้ำผันน้ำเข้ามาช่วยด้วยท่านนายกรัฐมนตรีเองนะคะท่านก็บอกว่าในเรื่องของความสนใจของนักลงทุนต่างชาติเนี่ยที่มีต่ออุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าของไทยในข้อนี้นะคะท่านบอกว่าชี้ให้เห็นว่าไทยเราเนี่ยมีโอกาสเพราะว่าความเป็นเอกภาพความมีเสถียรภาพซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยรัฐบาลนั้นมีการทำงานมาแล้วหลายอย่างแต่สิ่งที่เห็นได้ชัดเจนก็คือระบบดิจิทัลเพื่อความเร็วในอินเทอร์เน็ตโลจิสติกการขนส่งเส้นทางแล้วก็เรื่องของการท่องเที่ยวซึ่งมีการคาดการณ์ไว้นะคะสำหรับการท่องเที่ยวเนี่ยว่าเดือนธันวาคมนี้ก็คือสิ้นเดือนนี้ก็สิ้นปีด้วยเนาะ
ค่ะ ค่ะ ใช
การท่องเที่ยว่เนี่ยจะฟูมากยิ่งขึ้นนะคะ
ค่ะ
นักท่องเที่ยวเนี่ยก็จะมีการเดินทางเข้าประเทศมากยิ่งขึ้นด้วย